สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายเรื่อง หนังสือ Why มนุษย์ต่างดาวกับ UFO ผู้เขียน Kwang-Woong Lee หนูประทับใจ ในตอนวัตถุลึกลับในสึนามิ ทุกคนโปรดทราบ ขณะนี้มีคลื่นยักษ์สึนามิเกิดขึ้นใกล้ชายฝั่ง ประชาชนแตกตื่นเป็นอย่างมาก เอ๊ะ นั่นอะไร มีแสงส่องออกมาจากคลื่นสึนามิครับ ว่าไงนะ UFO บุก โผล่มาอีกลำแล้ว มันหายไปแล้วครับ หายไปที่จุดไหนตรวจสอบซิ แถบเกาะดกโดครับ สวัสดีค่ะ ขอสายคุณพ่อเหรอคะ พ่อคะ คนจากสถานีตรวจอากาศโทรมาค่ะ มี UFO โผล่ในคลื่นสึนามิงั้นเหรอครับ ผมจะรีบตรวจสอบโดยด่วนครับ UFO หรือ น่าสนใจจริงๆ หมายถึงจานบินเหรอคะ แต่ UFO ปรากฏตัวพร้อมกับสึนามิแบบนี้ จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เจนนี่จะช่วยพ่อตรวจสอบเอง บังเอิญว่าหนูมีการบ้านเกี่ยวกับ UFO พอดี ให้หนูไปด้วยนะคะ ได้อยู่แล้ว เจนนี่ลูกรัก ขอบคุณค่ะ โชคดีนะจ๊ะทั้งสองคน หยุดก่อน ให้ผมไปด้วยครับ แม็กจะไปด้วยเหรอ สนใจหรือเจ้าหนูแม็ก สนใจครับ ถ้างั้นก็ไปกันเลย ดิดิฉันชื่อ เด็กหญิงปณิสา เกษแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสอาดเผดิมวิทยา ขอบคุณค่ะ